ท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเอกมาแซนนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแจกเกมนะครับ เกมนี้มีชื่อว่าเกม Riptide GP นะครับ เป็นเกม เอ่อ แข่งเรือนะครับผม ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับ
แค่ออกมาถือไมค์แล้วแม่งก็พูดกันไปเรื่อยชอบเป็นนกแก้วให้นั่นมันแจ้วหรือว่าเทพประชาธิปไตยเป็นไม้ประเทศไม่ นายกประเทศไทยมาจากผมก็ยอม
ทำได้แค่ดมแต่ไม่ทนกูละงงแต่ละคนเอาแต่เลียเอาแต่อมกูละปงอย่ามาซนไม่
โอเคครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะสอนลงด้วยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เอ่อ โหลดเจ้าตัวนี้มานะครับผม ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เจ้าตัวนี้ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ทุกคนโหลดมาเลยนะครับ ให้คนกดดาวน์โหลดเลยนะครับผม ก็คือผมโหลดไปแล้วนะครับ ถ้า เอ่อ ทุกคนโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม ก็มาที่แอป แซด เอ หรือแอปแตกไฟล์นั่นแหละครับ อ่า แล้วมากดติดตั้งนะครับ เอ พี เค เจ้าตัวนี้นะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ โอเคครับ ถ้ากดเสร็จแล้วก็ กดเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเบาเสียงกัน ก็เกมนี้ให้เลือกเพศนะครับผม จะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะครับ เลือกได้ ผมขอเป็นเพศชายแล้วกันนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้เขาก็จะฝึกสอนนะครับ ให้ทุกคนกด เอ่อ สกิปนะครับ แล้วกดโอเคนะครับผม ก็ช่วงแรกมันก็สอนนะครับ ให้ทุกคนทำตามที่ผมเป็นได้เลยนะครับ คือเกมนี้มันเล่นยากนะครับ ให้ให้ทุกคนกดเลย ก็ให้ทุกคนกดสคริปต์เลยนะครับ เสียงผมจะแหบเลย ทุกคนกดไอ้นี่ตามผมเลยนะครับ ให้ทุกคน เอ่อ เล่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาอัปเกรดนะครับ กดตามที่มันเลือกเลย แล้วดูตังค์นะครับ ตังค์มีสิบหกล้านนะครับ อัพได้เลยนะครับ แต่ตังค์ ก็ลดนะฮะ ตังค์ลดเหมือนกันนะ ตังค์เต็มเลย โอเคครับ ก็ มีให้เลือกสกินด้วยนะครับ ต้องปลดล็อกได้นะครับ แล้วก็เรือไอ เอ่อ เรือนะครับ หรือสปีดโบ๊ทนั่นแหละครับ เอ้ย เอ่อ เจ็ตสกีหรืออะไรก็ไม่รู้ ผม ผมแปลไม่ออกนะครับ เออ ก็ให้ทุกคนนะครับ เป็นเรือเดินก่อนนะครับ แล้วก็ตัวละครเดินนะครับ นะครับ ก็ผมจะเล่นให้ดูนะครับ ก่อนเอ่อตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่านะครับ เออ อันนี้ปรับเสียง เอาเพลงออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไอ้นี่ครับ เออ ทุกคนครับ ถ้าเป็นกระบะมันไม่ได้ครับถ้าชนกระบะนี่คือตายเลยนะครับ ไม่ได้ครับก็คือไม่ได้ เกือบเกือบ เกือบ
Nothing feels like
โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าผม บายครับ see you again นะครับผม บ๊ายบาย